ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงการงาน การทำงานเพื่อการก่อร่างสร้างตัว มีแนวคิดค้นอะไรใหม่ๆ โดดเด่น ด้านการช่างการฝีมือ จะทำออกมาได้ดี มีผลงานที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวม ระมัดระวังการเกิดอันตรายจากหน้าที่การงาน ดวงการเงิน ผันผวนไม่แน่นอน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แต่ก็ส่งผลดีทำให้รู้จักการใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น และเก็บไว้ใช้ในยามขัดสน ทำให้มีวินัยทางการเงินดี ดวงความรัก ควรเอาใจใส่ดูแล ห่วงใยเอื้ออาทร คนรักและคนในครอบครัว รวมถึงคนรอบข้าง ควบคู่ไปกับการทำงานหาเงิน การละเลยไม่เอาใจใส่ อาจเป็นสาเหตุให้ความรักจืดจางได้ ขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดวันจันทร์ ดวงการงาน มุ่งเน้นในการทำงานหาเงิน ไม่ค่อยสนใจกับการใช้ชีวิตประจำวัน วัตถุนิยม ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ขาดความสุขทางใจ ความรักความอบอุ่นจากคนรอบข้าง ดวงการเงิน หาเงินได้หลายทาง มีความคล่องตัวในการหมุนเงิน และหาเงินมาลงทุน เงินไหลเวียนเข้าออกรวดเร็ว เหมาะกับการลงทุนระยะสั้นๆ การทำธุรกิจครอบครัวกงสีจะประสบความสำเร็จดี ดวงความรัก สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน ความรักมักมาพร้อมกับฐานะทางการงานและการเงินที่มั่นคง ขอให้คนวันจันทร์โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดวันอังคาร ดวงการงาน โดดเด่นงานเกี่ยวกับที่ดินสินทรัพย์ทุกประเภท มีความวิริยะอุตสาหะอดทน มีความเข้มแข็ง เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมายได้เป็นอย่างดี ธุรกิจส่วนตัวจะทำได้ดีกว่างานประจำ ร้านอาหารเครื่องดื่ม พืชผลทางการเกษตรก็ทำได้ดี ดวงการเงิน ควรรู้จักนิ่งๆ สุขุมรอบคอบ ในการใช้จ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ ไม่ใช้ตามอารมณ์ตามอำเภอใจ หรือดื้อรั้นดันทุรังในเรื่องการลงทุน และการใช้จ่ายเงิน ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจ ความใจใหญ่กล้าได้กล้าเสีย อาจทำให้เป็นหนี้ก้อนโตได้ ดวงความรัก เจอคนอบอุ่นมีความเป็นผู้ใหญ่ คนมีอายุแก่กว่าหลายปี หรือชาวต่างชาติต่างภาษา ขอให้คนวันอังคารโชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดวันพุธ ดวงการงาน มีความวิริยะอุตสาหะ เข้มแข็งอดทนสูงมาก สามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายได้เป็นอย่างดี โดดเด่นงานเกี่ยวกับที่ดินสินทรัพย์ทุกประเภท ร้านอาหารเครื่องดื่ม พืชผลทางการเกษตร ดวงการเงิน จัดสรรด้านการเงินได้ดี การถูกหยิบยืมจากญาติสนิทมิตรสหาย รวมถึงการลงทุนที่ผิดพลาด อาจทำให้การเงินสะดุดกระทันหันได้ แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ดวงความรัก ความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ส่วนใหญ่จะเจอตัวหลอกไม่ใช่ตัวจริง การเลิกลา หมั่นทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลมากๆ จะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้คนวันพุธโชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงการงาน ขยันทำงานหนัก มองโลกในแง่ดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ใจบุญ มีคนเข้ามาขอคำแนะนำปรึกษาในเรื่องต่างๆ งานเกี่ยวกับการกุศล อาหารของกินจะโดดเด่นดี ดวงการเงิน มีดวงเทพีแห่งโชคลาภและการเงิน มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ มีเกณฑ์ได้ลาภได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามา ดวงความรัก มีความสุขกินดีอยู่ดี ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรัก มีเกณฑ์ได้ให้หรือได้รับของมีค่า ของถูกใจจากคู่ครองคนรัก ขอให้คนวันพฤหัสบดีโชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ดวงการงาน มีวาทศิลป์ดี มีสง่าราศี ถูกโฉลกกับงานแวดวงศิลปะ ความสวยความงาม วงการบันเทิง โดยเฉพาะสุภาพสตรี จะสวยรวยเสน่ห์ มีโอกาสได้เป็นผู้หญิงแถวหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ดวงการเงิน หาเงินได้หมดไปกับการกินใช้ ไม่ค่อยเหลือเก็บ มีดวงผู้ใหญ่เกื้อกูลอุปถัมภ์ ไม่ขัดสนเรื่องเงินทองมากนัก ดวงความรัก มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีมนุษยสัมพันธ์ดี ไม่ค่อยกล้าเลือกคู่ เลือกนาน สับสน เลือกด้วยอารมณ์ มักตัดสินใจผิด ขอให้คนวันศุกร์ โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ท่านที่เกิดวันเสาร์ ดวงการงาน ทำงานสองอย่างควบคู่กันไป จะสร้างรายได้ได้ดี มีงานหลักและอาชีพเสริมในเวลาเดียวกัน มีความสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ ธุรกิจครอบครัว กงสี หรือเกี่ยวกับที่พักอาศัย การติดต่อการค้าทั้งในและต่างประเทศ งานที่ต้องใช้การติดต่อประสานงาน พูดคุยกับบุคคลอื่นทั่วไปจะทำได้ดี ดวงการเงิน การเงินมั่นคงดี รู้จักใช้จ่ายและเก็บออม ระวังการถูกหลอกลวง อย่าเชื่อคนง่ายและหลงคารมหว่านล้อม ในเชิงของการลงทุนทำธุรกิจ ดวงความรัก ความผิดหวังหลอกลวง ความรักโรยรา หมดเยื่อใย การตีจากโดยไม่ร่ำลา ขอให้คนวันเสาร์โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ